อ่า
เอา
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผมวันนี้อยู่ผมมิสเตอร์ Nicecracker เช่นเคยวันนี้ก็อยู่กับเกมมีชื่อว่า
โอ้ยต่อ
Toys War Online Thailand นะครับ
ไม่ใช่ว่าถ่ายใหม่
ก็
อะไรกันเนี่ยนะครับก็กลับมาอีกครั้งและตอนนี้นะครับผมได้ชวนอีกหนึ่งคนนะครับแขกรับเชิญอีกหนึ่งคนที่
แหม หายตัวนานมาก
ถือว่าดังในระดับหนึ่งในเกม toywars เหมือนกันนะครับนะก็แนะนำตัวหน่อยครับคุณเหมียว
หายไปนานมาก
อ่าสวัสดีค่ะเหมียว tsundereTV ค่ะ
นะครับ
อุ้ย
ผู้หญิงนะครับหน้าแม่ผู้ชายคงเบื่อแหละครับ
อุ้ย
ผู้หญิงนะคะไม่ใช่ผู้ชายค่ะ
คงดูผู้ชาย cast เกมคงเบื่อแหละ
ไม่ใช่สาวนุ่นนะครับโอเค
ไม่ใช่นะครับ
เข้าใจไว้ด้วยนะคะ
สาวไว้ไง
เดี๋ยวมาเปิดห้องกันดีกว่าดูซิว่ามันจะเป็นยังไง
รู้สึกว่าผม
แล้ว แล้วเดี๋ยวคอยดูนะ
ไม่มีดานที่ดังมาจากที่ใด
มา 3 2 1ปึ๊บเปิดเลย
เป็น
จุบ
เปิด
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเรียงรายกันมาเลย
จะ มา
เลยก็เลยเลย
มาเลย
เดี๋ยวคอยดูนะพอคลิปนี้ออกไปปุ๊บเดี๋ยวคอยดู
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เรียบร้อย
เลยก็เลยก็เลย
มีคนบอกว่าพี่เหมียวกับพี่ไอซ์เป็นแฟนกันเหรอเรียบร้อย
เออ
ไม่หรอกไม่หรอกพี่ไอ้ก็
ไม่ใช่
มันมี
เป็นแฟนกับเจโรนู่น
ไม่ใช่
เออมันมีทุกคลิปครับไอ้คำถามแบบนี้
คำถามแบบเนี้ย เจอจนเบื่อ
ก็เลยก็เลย
ไอเราก็ตอบว่าโอ้ยไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เขาก็หาว่าเราอ้าง โอ้ฟัก
โอ้
กดเลยจ้ะ
ตายละ
จะกดเลยเหรอ
จะกดเลยโอ้นี่ตั้งตาจริงๆมาเดี๋ยวเราเล่นด่านใหม่
จะกดเลยเหรอ เฮ้ย จะกดเลยเหรอ
ด่านนี้แหละ ฮะ
จะกดเลยเหรอนี่มันที่สาธารณะนะเว้ยไปทำกันไกลๆเลย
โอ้โอ้ขอโทษเหมียวพี่ขอโทษพี่ขอโทษ โอเคพี่กด ready แล้วกันนะพี่
โอเคผมกด ready แต่ผมกดปุ่ม start นั่นไงมากันอีกแล้ว
ไม่กดเหมียวแล้วกันโอเคโอเค
นะครับนะใครไม่ทันก็อดไปนะครับนะโอ้
อ่ะ
รู้งี้อยู่แคนแถวพี่ก่อน
นี่ขนาดไม่ได้ผมโพสต์ Facebook Fanpage นะครับก็มากันตรึมเลย <laughs> พระเจ้าจอร์จ ก็ช่วยก็ทำไงได้ล่ะ
สามห้า
แล้วพี่ไอซ์จะถ่ายไหมเนี่ย ดู
อ๋ออันนี้กดถ่ายตั้งนานครับ
ทำไม่ว่าง
ถ่ายนานแล้ว
ใช่
โอ้แม่
ไม่
ใช่ถ่ายตั้งนานแล้ว
เจ้า โอ้อ้าวเมียวถ่ายเหรอ
เดี๋ยวถ่ายดิ
เอาแล้วไงครับท่านผู้ชมครับจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเมื่อ
เอาแล้วไงครับสี่มุมกล้องครับสี่มุมกล้องสี่สไตล์ครับใครอยากดูช่องไหนดูคนนั้นครับ
ยกเว้นคิดเพราะคิดไม่ได้ถ่ายใช่ไหม
แยกกันดูครับ
คิดเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ถ่าย
ใช่
อ่า
คิดครับอาเมนครับ
จ่อยเลยจ่อยเลย
ผมเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีรายการดังหรืออย่างดัง
อืม
นะครับนะมาเดี๋ยวเรามัน
เป็นผู้เล่นที่กากที่สุดในเซิร์ฟเลยก็ว่าได้
เดี๋ยวสิ อุ๊ยรออยู่นะคะแหม
รอนะครับ
เงียบ
เงียบ
เงียบเลยนะครับ3 Channel นะครับหน้าที่สามารถกดเข้าไปดูกันได้ก็คือพี่ไอซ์พี่เหมียวพี่เหมียวเหรอเหมียวอายุเท่าไหร่เนี่ย
เหมียวอืมเหมียวเหมียวเหมียวขึ้นม.3ค่ะ
อ๋อต้องเรียกว่าน้องเหมียวนะครับเพราะผมอายุ 17
น้องเหมียวค่ะ
รุ่นน้อง
แล้ว
น้อง
ผมม.2เองรุ่นน้อง
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับน้องเหี่ยวเช่นเคยนะฮะ
นั้นก็ น้องไอซ์นะครับนะ เพราะผมแก่สุดชาวบ้านเลย แก่สุดแก่ที่สุดเลยนะครับ
<laughs>
นะครับนะ ก็ไปดูกันได้นะครับ ช่องพี่ไอซ์เอ้ยน้องไอซ์น้องเหมียวนะครับนะ แล้วก็ผมด้วยนะครับนะอย่าลืมช่องของผมด้วยนะครับ
เราสามารถไปกดไลค์กด Subscribe กันด้วยครับ
sub กระทืบ subscribe ได้เลยนะครับ
ไปติดตามยังดีนะ
ก็ subscribe ได้เลยนะครับนะตอน
สับตะไคร้นะคะ
เล่นกันเลยดีกว่าเล่นกันเลยดีกว่า
นี้พี่ไอซ์ก็ 200 sub แล้วพี่เหมียวก็450ใช่ไหม
453 เช็คยอดแล้วค่ะ
นะครับ ส่วนผมก็ 1,000 1,200นะครับนะ
อ่า
<laughs> เยอะกว่าชาวบ้านเลย
คิดถึง channel ผม channel เก่าผมจังเลย
channel
พี่ได้ไม่ได้
ถ้าพี่ไอซ์ยัง ใช้ channel เก่านี่ก็โอ้
channel เก่า ป่านนี้ 2,000แล้ว
2-3,000 แล้วมั้ง
นั่นน่ะสินะ
อันนี้ ถ่ายอยู่มะ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
กดเถอะกดเถอะเขารอนานแล้วนะ
ถ่ายอยู่ มาไป สามโอ้เดี๋ยว
กดกดเร็วพี่
สาม
หื่นกดเร็ว
สองเฮ้ย
กด
สองเอา
ไอ้คนดึงมันเข้าห้องแต่งตัวทำไมวะเนี่ย
หนึ่ง เออเนาะเอาไป
เออไม่รอแล้วเว้ย
ตับพี่เอา ตับ
ก็วันนี้ก็อยู่กับด่าน Lock Bass S นะครับ ก็เป็นโหมด
ล็อกแปด
ก็คือด่านของชาวล็อกนะครับนะ
ทีม Death Match นะ ชาวล็อก
โอ้
ก็
นะ
ชื่อห้องเขียนว่าล็อกนี่นะ ซึ่งคือด่านนี้ล็อกมาก
เปิดมาเจอใครไม่รู้
ไม่ โอ้ตายแล้ว
มาแล้วนะครับนะตอนนี้คนเริ่มทยอยกั่นเข้ามาแล้วนะครับนะ
ไม รวด ใครตายคนแรกของห้องเหมียว
โอ้ ไข่ทะลุไม่ได้กลับ
เหมียว
เอ้า
เหมียวเหมียว
พลาด
เหมียว ใครตายคนแรกของห้องเหมียว
โอ้ยพลาดอีกแล้ว เอ้ยเอ้ยเราเคยจำได้ว่าเราเคยให้เหมียวพูดคำว่าเหมียวแบบ น่ารักสุดๆอ่ะเดี๋ยวพูดใหม่ เออ
ใครเอาแมวมาเลี้ยงว่าไป
เออ
ไปเอา เกิดแมวจะเอาหมา
ฮะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
จะเอาหมา เฮ้ย
มาดงศัตรูมาดงชาวบ้านเขาเลย
พลาดครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออ
เออ
เย้โหหนึ่งคิวได้แบบงง
เย้ตายแน่ๆตายแน่ๆตายอ้าวไม่ตายเว้ยเฮ้ย
แล้วทำไมคนมันหลุดเยอะจังเลยมันแบบเข้าไม่เต็มนะ
อ๋อเขาเข้ากันพร้อมกันไง
อ๋อ
เขาเข้าพร้อมกันเลยไงหลายคนเลยก็เลยหลุดกัน เหมือนกับพีบีใน
อืม
ของพี่โน้ตเนี่ยแหละหลุดเข้ากันเยอะก็เลยหลุดกันระนาวผมก็ด้วยผมก็หลุด
หลุดกันนี่เหม็นเปรี้ยวเลยใช่ไหมโอ้ยอันนั้นมันมะนาว
หลุดเป็นมะนาว
หลุดเป็นมะนาว
ทำโทษ
หลุดเป็นมะนาว
โอ้ย
ก็
โอ้ยเกือบยิงพลาด <laughs> มัวแต่ขำ โอ้ยอยู่ไหนกันวะเนี่ย ฮัลโหล
โอ้ย
อยู่ไหนกันวะเนี่ย
ไม่ได้คิวเลย
ตาย
ตายแล้วสองรอบ โอ
หนึ่งคิวหนึ่ง
้
เฮ้ยไต่อันดับกันหน่อยสิพวกเธอ
เดท
ไม
อย่าให้ผม
่ นี่มีเกาะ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 แล้วมีเกาะ
ไว้
เอ้ยคิวรอบแรกเฮ้ยแคปซูลปลาเก็บก่อน
เออ
โอ้ย
เออเออ
ยังไงได้
เออ
เรียบร้อย
อ้า
เออโอ้โห
ทำไมน้องกันเสียงหลงกันจังเนี่ย
ใครยิง
เกิดอะไรขึ้น
โอ้ย เห็นบอกว่าอยาก
ไปโดน
เข้าห้อง
ใครเย็บตูดมา ร้องเสียงหลงกันทั้งห้องเลย
อ้าว
กำหมด
เออ
กายกายเอ้ยใช่
นะครับนะก่อนที่เราจะมาเริ่มวันนี้นะครับ
เจฟ
ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าท่านสามารถที่จะดูมุมมองคนไหนก็ได้นะครับ
พอผัดผ้า
ทั้งพี่ไอซ์แล้วก็พี่เหมียวนะครับนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะถ่ายกี่นาทีนะครับนั่นแต่ผมนี่ขอ
เดี๋ยว
ถามเลย
50 นาทีนะครับ
เดี๋ยวไปดูนะมันจะมีคนแบบว่าว่างๆเอาคลิปเราสามคนแล้วมาถ่ายพร้อมกันเดี๋ยวไปดู
ตรงนั้นปัดเลย
แล้วมันจะเป็นสามมุมกล้องแบบคลิปเดียวกันเลย
โอ้โห
ได้ ยืนอะไรคิดยิงเลย
ยิงมันอยู่ไหน
ถามว่าเจอแฟนชื่ออะไร
ตามมัน มันอยู่ไหนเฮ้ยมันไม่ตายเหรอ
โอ้ยโอ้ยแคปทองแคปทอง
เออ
โด
แสบตูดนะสิ
เออ
อุ้ยโอ้โห
ใครอยู่แถวเนี้ย มันยิงทะลุผ้าได้ปะถามจริง
ยิงได้ยิงได้
ยิงได้เหรอ
ง่ายนะ
แต่มีปืนเดียวที่ยิงทะลุไม่ได้ปืนไข่อะที่ยิงทะลุไม่ได้โอ้โหโดนบอม
เอาโอ้คิด
เออ
โอ้ยิงกันเต็มไม่ตายโอ้คนเหล็กยังไงวะเนี่ย
โอ้ยพี่อ่ะ
เฮ้ยฝั่งนั้นนำแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
บวก
ใจเย็นให้พี่แซงก่อน
โอ้คิด
โอ้ยปิงดีมากเลย 69
พี่ เติมน้ำมันเฮ้ยน้ำมันรถ
เฮ้ยเฮ้ยคิด
เฮ้ย
มาไฟกัน
โอ้ยอย่า อย่า อย่ามาเป็นอมตะตอนนี้ เป็นอมตะคืนบ้างเอาคืน
เอาคืนเอาไป
ไม่ตายเอา
โคตรแหลกเลยอะ
อ้าวเหนียวแหลกเหรอ อย่าพูดว่าเรื่องแหลกไม่ฉะนั้นคนดูจะเสียอรรถรสเฮ้ยอรรถรสในการดูนะครับ
ไม่ อัธลักษณ์
อรรถรสตั้งหาก
อันนี้ไม่ใช่ไข่ทอด
โอ้ยเดี๋ยวใครไม่ทราบว่าใครเลือดออกเนี่ยอัธลักษณ์
อรรถรส
ถ้ามีแต่อรรถรส
อัปลักษณ์
โอ้แหลกขั้นเทพเลยตอนนี้แหลกขั้นเทพเลย
ถ้ามีอรรถรสเนี่ยรสชาติจะหวานมันนะฮะเอ้ยน้ำมัน
จะที่ไอ้
ชาติ
นะส่วนอรรถรสนะครับก็คือเป็นอะไรนะ ความล็อกความล็อก
อืม
รู้สึกว่ามีคนไม่โกรธแน่เลย
เออ
โอ้ยโดนยิง
ที่หนึ่งนี่โหดไปปะคะที่ไหน
ไม่รู้สินะ
ไม่รู้
ไม่รู้สินะแต่ว่าตายที่แล้วนี่รู้สึกช่วยเหลือไป17อ่ะตายนี่สงสัยเขาแค้นใจน่าดู
ตาย โอ้ย
โอ้ตายไอ้ดูดับโลสุดแล้ว
ช่วยเหลือ17อ่ะเขาน่าสงสารเลย
อุ้ย
แบบมันโดนแย่งคิวอ่ะ
เออ
เออวันนี้เราไม่โทรหาเจฟนี่คงไม่มีรายการนี้มั้ง
ไม่มีชัวร์
เออ
เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะกลายเป็นแบบถ่ายฮอนปกติธรรมดาธรรมดาเท่านั้นแหละ
ถ่ายฮอน
ฮอน
ทำไมไม่ถ่ายนี่มั่งอะ
อะไรอ่ะ
ถ่ายถ่ายโมเล่
ถ่ายภาพ
นะ
เอ้ยไทยนั้นก็ได้ไมมินก็ได้เออ ทุย มาคนละ
อวตารสตาร์ผมไม่เล่น
ถ่ายก็ได้ถุย
มันจะลุกอมละ โอ้ยอย่า
เยอะ
ตายแล้ว
จะทำคอยทำแรงๆนะ
ตายไวกรี
จะทำคอยทำแรงๆนะอย่าทำเบาๆ
ตายไป
ตายบอกว่ามัน
ตาย
ยิงผ่านผ้าได้ใช่ปะ
ใช่ยิงผ่านผ้าได้
เหยียบ
ยิงผ่าน
บางที
ทนาย
พลาดได้
เจฟลองหันหลังมาดู
แม่งเลย
บางคนแม่นแบบยิงทะลุผ้าโดนหัว
เจฟลองมาถามดูแล้วดูหลัง
มันดูไอ้นี่ได้ดูลายดูลาย
แต่เจฟลองเข้ามาดิเจฟ
ดูลายผ้า
เออดูลายผ้ามันจะมีแสง
เฮ้ยไอ
โอ้ยไม่อยากจะถึงฝั่งฟ้า
โอ้ย
โอ้โหพระเจ้าเหมียว
จอง
เมื่อมองฟ้า
อุ้ยติดกล้อง
ฉันเห็นกระสุนบินผ่านไป
วายติดกล้อง
โอ้ย กระสุนมันเยอะอะไรขนาด
โอ้
เออ
โอ้ย
กรี๊ด
ตายตายที
ร้อย
ตายยากจังวะไอ้พวกนี้อย่าทำค่อย
ร้อย
คืออะไร
เออ
จะทำหนู
วายกรี๊ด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 
โอ้ยได้ด้วย
ไม่ใครแม่งสไนของเราเลยอ่ะเฮ้ยอุ้ย
เอาละครับเดี๋ยวเรามาหลังจากที่จบกันแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปสกอร์ที่ว่าใครเป็นที่โหลนะครับ ไม่ใช่ทุกคนนะครับหมายถึงพวกเราเนี่ยแหละอ้าวเอ้ย
เหมียวเหมียวเหมียวจอง
ว่าจะทีมเนี่ย
เหมียวจอง
ขอไม่
เดี๋ยวดอกเลย
ก็คนที่มีโอกาสที่จะเป็นที่โหลมากที่สุดนะครับก็น่าจะเป็น
เออ
โอ้คือต้องแยกระหว่างคิดกับเหมียนี่แหละ โอ้โหเรียบร้อย
เหมียวจอง
แหลก สงสารเรามากเถอะคิดว่าตายตั้ง10
ไอ้รอดแน่นอนแล้วแหละเพราะไอ้อะโหโหดเหลือเกิน
ว้าย ไม่
โอ้ย
เย้
ไอเราก็นั่งเงียบยิงอยู่ตั้งนาน
อ้าวนั่งยิง
ไอเราเลยอยากจะกรี๊ด
โอ้ยติด
ปุ๊บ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 
ไปตายซะคนดีเอ้าไม่ตายอีก
เออ
อุ้ยเจ็บอ่ะโหอุ้ย
โอ้ยแหลกโอ้ยเอาเด้งเฉยเลย เฮ้ยเอาเฮ้ยติดอยู่ผ้าม่านติดอยู่ติด
เอ้ย เอ้ยหนูไม่ยอม
มันผ้าม่านเออ
หนูไม่ยอม เอาที่หนึ่งหนูเกินมาเอ้ย
ติดผ้าม่าน
โอ้ยกระสุนหมดอะไรกันวะ
โอ้ยโอ้ยพลาด
พี่ไอ้
นี่ไงไป
ขวา ไอ้เจฟยิง
เฮ้ยฝั่งนั้นชนะได้ไง
โอ้ชนะอีกแล้วแพ้สองนัดนะเฮ้ย
เอ้สมเพิ่มฝ่ายชนะการที่เป็นเกมไม่นับ
อ้าวทุเรศมาก
เฮ้ยขโมยน่ะ
เฮ้ยเอางี้
ไม่เป็นไรเพราะว่าอย่างน้อยเหมียวก็ต้องเป็นทอมแน่นอนแหละเพราะว่าพี่เหมียวสุดท้ายเลยเนี่ยอันดับ14เลยเนี่ย
ที่หนึ่งเป็นแก
เย้
กำ
ใครได้ที่หนึ่งแกเอางี้มา
เออเดี๋ยวอยากตกอันดับโลอ่ะใครก็ได้แซงด้วย
ตบอันดับโลเดฟ
แซงก็ได้ก่อน
อะไร
โอ้กำ
กำไหมล่ะ
รู้สึกมันก็ไม่กด
มันเหมือนมีกดไม่กดอ่ะช่างเถอะ
ใช่ไหม
ก็ใครไม่กดก็ไม่ได้ออกคลิปนะไม่ได้โผล่นะ ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดด้วยไม่ใช่ โอ้ย
ไม่ได้ถ่าย
นั่นไง
แก
นะ
โอ้ยศพสุดท้ายเป็นผมนี่เอง ศพสุดท้ายนะครับ
เจฟบอกเลยเจฟบอกเจฟเป็นเกย์บอก
แก
มาดูอันดับดี
เลย
ที่หนึ่งแก
กว่านะครับ
เจฟเป็น
ก็
อันดับ
เกย์
ฝั่งเรานะครับที่โลนะครับก็คือคุณเหมียวนะครับนะฆ่า5ตาย8ช่วยเหลือ7อันดับ 1ของทีมเราคือพี่ไอซ์นะครับ23นะครับตาย8ช่วยเหลือ7ส่วนผมก็13นะครับฆ่า13ตาย14ช่วยเหลือ2โอ้น้อยกว่าชาวบ้านเลย
ช่วยเหลือเจ็ดชนะไว้
ส่วนคิดนะครับ ตายไป13ฆ่าไป8ช่วยเหลือ2 นะครับจบ
จบลิเกเลอร์ครับ
ถ้าเหมารวมกันหมดนี่ไอที่หนึ่งผมที่สอง
พี่เกดเลย
คลิปที่สามแล้วก็เหมียวที่โหลนะครับนะ
เดี๋ยวบอกเลยว่าเดี๋ยวทอม
ที่หนึ่งแก
เย้
<laughs>
ที่หนึ่งเกก็คือพี่ไอนะครับนะ
ใครก็ได้ไหมฉันเริ่มหน่อย
เออ
เอามาพี่ไอ้
กรรม ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นนะครับผมเป็นเค
<laughs> ผมเป็นเคสนะครับ
ผมเป็นเคะนะฮะ
<laughs>
เอาละครับจะลากใครเข้ามาอีกแล้วเนี่ย
ในที่สุดก็ยอมรับนะ
ผมไม่เมะนะครับ
โอ้ผมไม่มีนะครับนะถ่ายต่อไหมต่อนะครับ
โอ้โห
มีต่อ
ตายละ
ครับคลิปนี้อาจ
ตายละ
ยาวครับคลิปนี้อาจจะ
อ่ะ
มาด้านอื่นได้ไหม
ยาวครับ
ได้เลยด้านไหนดี
เอาด้านไหนดี
แล้วแต่เลยค่ะ
ด่านอื่นเถอะด่านนี้รู้สึกจะ
แล้วแต่นะครับนะ ก็เอาอีกด่านหนึ่งที่ผมยัง ดูซิมันมีด่านหนึ่งที่ผมยังไม่เคยถ่ายบ้างเนี่ย
ส่วนใหญ่ด่านทุกด่านนี้ผมถ่ายหมดแล้ว
เอ
กรีด
เฮ้ยเจฟเดี๋ยวแท็กยูไปชแนลเราด้วยนะทุกชแนลเลยที่ถ่ายกันนะ
อ จัดไป
เออแพ็คอยู่แล้วแหละ
แล้วก็แท็กนั้นด้วยแท็กคลิปด้วย
แพ็คคลิป
คราวนี้แหละคลิปยาว
ใช
เราอัดประมาณ24
่
ชั่วโมง
โอ้โห
โห
อันนั้น
ตาย
เราเลยไม่ใช่
เดี๋ยวถ้า
มันเวลาโหลด
อัด24 ชั่วโมงนะลงคลิปอะแน่นอน
เป็นปี
วันหนึ่งนะ
ใช่
ไม่ใช่
วันหนึ่งเต็ม
ไม่ใช่ปีครับ
ไม่ได้อ่าน1 ชั่วโมงคืออัดครึ่ง
ชาติหนึ่งเลย 10 20 ปีเสร็จนะครับ
อัดครึ่งวันอ่ะ
โอ้โห
ตัดต่อครับตัดต่อ
แค่ตัดต่อนั่นก็โอ้ยตายแล้วขี้จะแตกอยู่แล้ว
ตัดต่อยใช้เวลา1 อาทิตย์นะลงทีนี้ใช้เวลาแบบ
ใช่
เดี๋ยว
ชาติหนึ่ง
เดี๋ยวไฟตกอีกเก็บไม่ทันแย่เลย
นะครับ แย่เลย
เพลง
นะครับ
พี่เหมียวโอ้มีคนทักพี่เหมียวด้วยอ่ะโอ้เขาจำพี่เหมียวได้
วันนี้ มีเหมียวพี่เหมียวดังแล้วพี่เหมียวดังแล้วยินดีด้วยนะครับนะ
เออ
ดีได้ครับ
ตั้งนานแล้ว
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมกลับมาเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมขอไปหยิบน้ำแป๊บหนึ่งหิวอีกแล้ว
เฮียแม่ ตามครับไม่ยอมเป็นทอมหนึ่งวัน ยอมเป็นทอมหนึ่งวันก็
ในคลิปนี้ครับก็ผมก็จะแนะนำสำหรับใครที่แบบอยากจะทำคลิปถ่ายคลิป toywars แบบถ่ายอย่างเงี้ยถ่าย คลิปที่แบบว่าที่อย่างที่พวกผมถ่ายกันอ่ะอันดับแรกเลยที่ทุกคนต้องมีคือขาดไม่ได้ครับมีไมค์ครับ
ไกลครับ
มีไมค์ฮะ
ถ้าไม่มีไมค์ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะมีอรรถรสในการดูมากแค่ไหนครับแต่อันดับแรกเลยคือมีไมค์ครับอันดับ2มีโปรแกรมถ่ายอันดับ3มีโปรแกรมตัดต่อคลิป อันดับ4ครับ ก็ YouTube Channel ของตัวเองเท่านั้นแหละ ถ้าเรามีครบอย่างนี้ก็
ที่
ถือว่าโอเคแต่
อืม
ที่ขาดไม่ได้ก็คือสไตล์ของเราเองว่าเรามีสไตล์การ cast เกมของเราเป็นยังไงนะฮะอย่างเช่นบางคนก็ cast เป็นปักใต้เลยว่าสวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผม อีกเช่นเคยครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับช่วง cast โดนใจหัวใจโดนเธอ cast อะไรเลยเลยไม่เดียวนะฮะก็แล้วแต่ในการพูด
อืม
ของภาษาแต่ละภาษาแต่ของผมนี่ก็อาจจะมีแบบสำเนียงของ ลามมาด้วยเพราะว่าของผมนี่มันเป็นไทยพวนนะก็ถ้าเกิดใครไม่รู้ไทยพวนเป็นไงก็พูดผวนเอานะฮะทุยไม่ใช่นะมันคนละพวนนะฮะโอเคก็
และอีกคนหนึ่งล่ะพี่เหมียวเหมียวก็ถ่าย
แนะนำ
อ่า
นะสไตล์ของเหมียวเป็นยังไง
ก็แบบว่าถ่ายแบบไม่คิดอะไรเลยอยากถ่ายก็ถ่ายไปเลยไงอย่างเงี้ยแต่ก่อนถ่ายก็คิด concept ไว้ก่อนเนาะ จะพูดเกี่ยวกับอะไรดี <laughs> ไม่งั้นก็พูดไม่ออกอ่ะ
แล้วถ้าสมมุติ
ยายรับด้วยคนเนี้ยเขาบอกว่าแอดแล้ว
แล้วถ้าสมมุติว่าคิดถ่ายอ่ะสไตล์ของคิดจะเป็นยังไง อ้าว
สไตล์อะโอปะกังน้ำสายตื้อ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 
เออ
มันคนละสไตล์แล้วปะไอ
ถุย
เอาเหรอครับโทษโทษ
นะครับส่วนสไตล์ของผมนะครับต้องแบบกินเกียนนะครับแล้วก็หยาบมั่งแต่อย่าเยอะนะครับนะเพราะว่าเดี๋ยว คนดูเขาบ่นมาว่าบ่นเหี้ยอะไรนะครับนะ เป็นไงอย่างแรงเลย
อ๋อนะ
นะครับหนักเลยอย่างนี้ไม่ดีนะครับนะก็ขำๆก็แค่สไตล์ของผมคือ
คือ
เล่นฮาๆเกรียนๆเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ
พยายามถ่ายคลิปอะ ฮาฮาเกียนๆแต่คือแบบว่าอย่าพยายามหยาบเยอะเกินไปเพราะคนดูจะแบบว่าคลิปนี้จะดูเป็นการไร้สาระทันทีมันจะดูคลิปแบบว่าเราจะดูให้คนดูเพื่ออะไรวะ
อะไรวะ
คอนเซปต์ของผมรายการนี้คือไร้สาระนะครับ
อืม กรรม
กรรม
<laughs> เรียบร้อย อ้าวคิดอยู่ไหนอะ
ขี้มั้ง
เอาอีกแล้ว
ฮะ
หรือว่าหลุดไปแล้ว
เห็นอยู่นี่ อ๋ออยู่นี่อยู่ไหนอะ
อยู่ที่อยู่ไหน
ไม่ใช่ในสกายไม่ใช่ในเกม
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวตัดคลิปนะครับผมเดี๋ยวกลับมาตอนที่พวกเราทั้ง4คนพร้อมกันนะครับ
แอดแล้วใช่ไหม
พร้อมกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ตัดกันอีกแล้วตัดไม่บ่อยก็ไม่ดีนะ